สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมก็หายห่างหายไปนานนะครับผม อ่าเนื่องจากก็หยุดพักเนาะครับไม่ได้อัปเดตไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยก็มีแต่คลิปสั้นบ้างนะครับก็ ทำหลายอย่างนะครับมี เอ่อซ่อมรถนะครับซ่อมมอไซค์แล้วก็ขายของ ทำหลายอย่างนะครับทำงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ลงคลิปนะครับอัปเดตอะไรนะครับลงช่องเนาะนะครับอ่ะมาวันนี้นะครับที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยก็คือผมกำลังเริ่มทำการ ก่อสร้างนะครับพอดีว่าผมมีที่ดินอยู่ ตรง ปลายนานะครับมีมีอยู่ นะครับมันเป็น เดี๋ยวจะทำเป็นบ้านสวนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเริ่มจะทำเป็น เป็นรั้วก่อนนะครับแต่ว่ามีโครงการที่จะสร้างบ้าน แต่ว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะครับพอดี เห็นช่างที่มาทำ ทำรั้วนะครับอยู่ข้างๆบ้านก็เลย เดินไปถามเขาว่า ราคาเป็นไงแล้วก็ได้เห็นงานเขาด้วยนะครับ นะครับก็เลยสนใจเลยติดต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่มทำการ ก่อสร้างนะครับเป็นรั้วเนาะ ครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ รั้วแบบไหนเนาะ นะครับราคาก็ราคาประหยัดนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นจะราคาสูงหรือว่าต่ำกว่านี้ไหมนะครับแต่ว่า ผมทำเนี่ย ก็ราคาประมาณเท่านี้นะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นู่นนะครับทางเข้ามาเมื่อก่อนนี่ครับเมื่อก่อนนี่ก็จะเป็น ทั้งหมดนี้จะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับก็เพิ่งมาแบ่ง แบ่งเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับอันนี้เป็นของยายก็มอบให้คุณแม่นะครับคุณแม่ก็ มอบให้ผมอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นที่นานะครับมาจากทางนู้น อันนี้เขาก็ยังทำนาอยู่นะครับนี่ มาถึงก็จะเป็น พื้นที่ของผมนะครับพื้นที่ตรงนี้ขนาด สองงานนะครับประมาณสองงานก็ไม่ใหญ่มากนะครับเล็กๆเนาะ แต่ว่ามันก็ วิวดีมากมันมันอยู่แบบบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวฤดูการทำนาเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าอยู่อยู่ท่ามกลาง ทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย รั้วนะครับรั้วก็จะประมาณเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นรั้ว เสาก็จะเป็นเขาสร้างนะครับเขาหล่อขึ้นมาใหม่แล้วก็ อันเนี้ยจะไม่ไม่ใช่แบบเป็นก่อเนาะเขาจะเทเอาเลย นะครับจะก็จะมีแบบเหมือนแบบนู้นอะ แบบแล้วก็เทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังก่อนนะครับนี่ด้านข้าง อ่าตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักช่วง อ่าใกล้ๆจะเที่ยงนะครับ เนี่ย ร่มมันก็ตกประมาณเนี้ย ไปดูร่มข้างในแต่ว่า ผมมาดูแล้วหลายๆวันนะครับ ถ้าทำรั้วเสร็จเนี่ยภายในบ้านก็จะ ไม่ค่อยมีแดดนะครับก็จะร่มไปเลย เนี่ยจะประมาณนี้ ครับอันนี้คือพื้นที่ด้านข้าง ด้านข้างก่อนจะเข้าข้างใน แต่ว่าข้างในก็จะเข้าด้านนู้น นี่ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูเข้าประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เนี่ยทางเข้าหน้าบ้านก็จะประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นเป็นล็อกหนึ่ง เป็นอีกสองล็อกแล้วก็เว้นไว้เป็นทางเข้านะครับอันนี้เป็นเสาเสาเก่านะครับที่ผมมาฝังไว้ก่อน แต่ว่ามันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าเสาเก่าเนี่ยเขาจะถอดออกทั้งหมดก็จะเป็นอของเขาทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ ค่าแรงอะไรต่างๆรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ ประมาณ เนี่ยครับเนี่ยล็อกหนึ่ง แต่ว่าราคาชั้นเดียวนะต่อชั้นเดียวเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองเมตรห้าสิบยาวสองเมตรห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ ค่าของค่าแรงรวมทุกอย่างเป็นเสร็จนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าถ้าอยากได้สูงอีกก็ชั้นบนเนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อยเพราะว่า โครงสร้างด้านล่างเนี่ยมัน มันมันจะยากเฉพาะด้านล่างนะครับด้านบนก็ เขา จะคิดถูกลงมานะครับอันนี้ผมทำเป็นสองชั้นแต่ว่าถ้าใครทำ ชั้นเดียวก็จะถูกลงนะครับ ถ้าชั้นเดียวนะครับราคาชั้นเดียวก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนาะ เป็นความความกว้าง ความยาวเนี่ยประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ยเขาก็จะ ใส่เหล็กนะครับเหล็กก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จะมี เหล็กเยอะนะครับแล้วก็เทคาน ก็ดูว่าแข็งแรงครับแข็งแรง แข็งแรงดีเนี่ย ตอนนี้กำลังเริ่มทำอีกมุมหนึ่งด้านนู้นนะครับ เนี่ย ภายในบ้านเนาะอันนี้พื้นที่ใช้ในบ้านก็จะประมาณนี้ เนี่ยผมถอยให้ดูก่อน เนี่ยนับจากตรงนี้ไป นี่คือพื้นที่ ที่จะทำบ้านครับด้านใน ทางนู้น ก็เนื้อที่ประมาณ สองงานนะครับสองงานทำบ้านหลังเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก นี่ตอนนี้ช่างกำลัง ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเทเลย เนี่ยเสาที่เขาหล่อขึ้นมาใหม่นะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทาน ช่างบอกเอาแบบแน่นๆเลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะทำเป็นปิดนะครับเป็นเหลี่ยม เนี่ยมันจะมีเหล็กแบบนี้ขึ้น แล้วก็เหล็กพาด ช่างบอกการันตีแข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่มันจะยาวไปถึงนู่น นี่บริเวณที่จะสร้างบ้านก็อาจจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ <coughs> เนี่ยตรงนี้ก็จะมีร่มไม้อยู่ข้างๆเนาะ เนี่ยถึงแค่นี้ นะครับ เนี่ยมาสุดมาถึงตรงนี้ เนี่ยตรงเสาเนี่ยอยู่ข้างๆก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เนี่ยเป็นคลองน้ำ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคลองสาธารณะ คือเอาไว้ให้ชาวนานะครับชาวบ้านได้ทำนา ก็จะไปเช่าน้ำอยู่ที่ อีกที่หนึ่งนะครับก็จะถูกสูบน้ำขึ้นมาจาก น้ำโขงนะครับเพื่อปล่อยขึ้นมานะครับแล้วก็ ก็จะมีทางเปิดเข้านาของใครของมันเนาะ นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้อันนี้ก็ ใกล้เที่ยงเนาะ อากาศดีมากแถวนี้ ก็ยังไม่มีบ้านคนนะครับยังไม่มีบ้านคนเยอะ ก็มีประมาณสองสามหลังก็ห่างกันอยู่ เมื่อสักครู่นะครับผมก็จะได้ทำการ ไหว้นะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เรียบร้อย ก็ บอกขอเข้ามาเนาะให้เข้ามาอยู่นะครับ ในบ้าน นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตอนนี้ก็
มาพี่มาหาสร้างคนผีจังมีคนซุ่ม
ทำการ ลาเรียบร้อยเนาะ
มีซุ่มมีหงเรียนรถเดี๋ยวก็จะเรียบร้อย
น้ำมันจะหกไหมเนี่ย
มาพี่
เดี๋ยวก็จะเอาผลไม้นะครับไปแจก ให้ อ่าหลายคนนะครับไปทาน โอ้
ข้างบน
จะกิ้งอีกแล้ว
<laughs> สะดุดอีกแล้ว สะดุดอีกแล้ว
ข้างบนนี่จ้างอยู่ต่างหากข้างบนนี่
เออแล้วก็
เอาพ่อเอา
อายุวันโนสุขังพลัง
ลูก
เอาเอาละ
เออเอาเอาแตงโมคนชอบแตงโมอืมชอบ
โอ้ยแต่แตงโม
กำลังเป็นข่าวไง
แตงโม
อุ้ย
ไป เอาเอาทูบออกก่อนลูก
เบิ่งเลขดูนั่น
เอาคนเฮ็ดคนเฮ็ดอันนี้คนเฮ็ด
เบิ่งเลขดู
ทูบออก
เลขอยู่ไหนเลข
เออ
นี่เลขอยู่ในแตงโม
ไม่มี
เออเบิ่งดู
นี่ถูกปักไปสองเนี่ยเลขสอง
เออเห็นไหมศูนย์สามหก
เอา
เอา
มาแต่ใส่อีก
บอกลืม ลืมขออภัยขออภัย <chuckles>
แม่หมอต่อมานี่เป็นแม่หมอแล้ว
อืม
<laughs> เป็นแม่หมอนะ
อ่าก็เลยก็ให้เพิ่นจับเอาเลยลูก
มงคล อ่ะ
แม่สละสิทธิ์
อ่า
ครับ
ขอให้
เอาเลยครับเลือกเอาเลยครับเอาเอาได้ก็เอา
ขอให้รุ่งเรือง
มากล้วยเนาะครับผม
รุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรือง
เอาหลายๆโลด
เอาไปเลย
เออเอาเลยค่ะ
อันนี้เอาบ่ เอาไว้ให้มักขั้นนี่เพราะว่าอยู่อยู่นี่อยู่หลายคนเนาะมีมีทีมช่างอยู่
เออ เออ
สี่คนครับนะ
เก็บมันก่อนเด้
มีแต่มังกร
มงคลมงคลเอามานี่
พ่อกันกินเลย
มงคลเอามานี่
โอ้
เอาปะเอาปะนี่เอาปะเอาปะเอาปะเอาไหมเอาไหม
มักขั้น
เอ๊ะ
นะไว้นี่เลยเนาะครับไว้นี่เลย
อืม อุดมสมบูรณ์
อืมเนี่ยแล้ว
สู้เลขได้พ่อ
อืม
เอาไว้อืมเอาไว้นี่เมื่อชาติแล้วก็เดี๋ยวแบ่งไปให้แม่ย่าจักหน้อยหนึ่ง
อืม
แม่น
เอาไว้อยู่นี่หลายคน
บักอันบักกะทันนั่นให้แล้วแม่ย่าเลาไปเอาแล้วมื้อเช้า
เอาให้แล้ว
บักกะทันมีเอาแนวอื่นให้เลากล้วยก็มีวางไว้หั้น
โอ้ย
กล้วยก็มีแล้ว บักกะทันก็มีแล้ว
เอาเท่านี้เนาะให้แม่ย่าเนาะ
เออ เออ อันแนวอ่อนอ่อนแข้วให้ผู้เฒ่า
อันนี้ไม่ยังเนี่ย
ข้าวเหลือง
โอ้ข้าวเหลือง
ให้แม่ย่าก็ให้แล้วข้าวเหลือง
โอ้
สร้างเลยเหรอของหวาน
สั่ง
เออ เอาไหมค่ะ ไปให้แหน่
ข้าวเหลือง
เก็บมา
ข้าวอุดมสมบูรณ์ข้าวเหลือง
ข้าวเหลืองครับข้าว
ข้าวเหลืองก็คือข้าวมีงา
อืม ข้าวมีงา มีถั่วค่ะ สมบูรณ์พูนสุข อืม ครบเบิด โอ้ยพู้น
โอเคเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยไปให้คุณยาย
อา
ถ้าคุณยายกินไม่เยอะหรอก
รวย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 
ร่ำรวยร่ำรวยสาธุถูกรางวัลที่หนึ่งนี่สร้างเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สร้าง ยังไม่มีทรัพย์พอ
มันมาใกล้สิมาฮอดแล้ว
ใกล้แล้ว
ฮอดนครพนมแล้ว
โอ้ตอนนี้อยู่นครพนม
ใช่ใช่ได้สองใบ
ฮอดธาตุพนมนี่
อืม
นครพนมได้สองใบ ล้านสอง เอ๊ยเท่าไรนะ
โอ้
สิบสองล้านบ่
ออกบ่อยนะ
ล้านสองกับสิบสองล้านเดียวกันไหม
นครพนมนี่ถืกบ่อยนะ
แม่น
อืม
คนถืก
ตอนนี้เนี่ยเขามาแวะญี่ปุ่น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เดินทางมาพี่มัน
แม่นใช่
เดี๋ยวก็ไหลมาตามลำโขง
ใช่ๆอืม
ไล่มาตามหนองโค้งมานี่เขาจะมาแวะนี่ก่อนมานี่
สาธุ เป็นความจริง
ได้สักใบสองใบ
อืม
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย